สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งพามาชมที่ดินอีกสองแปลงนะคะ ที่ดินสองแปลงนี้จะเป็นแปลงที่ติดกันนะคะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่หมู่สาม ตำบลวังกระโจม อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินสองแปลงนี้แต่ละแปลงมีขนาด สองร้อย ตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่ถมไว้เรียบร้อยนะคะ ถมสูงเท่ากับถนน แล้วก็ตัวหน้าดินนะคะ สามสิบ เซนเนี่ย เจ้าของเอาหน้าดินมาถมไว้นะคะ ไม่ใช่เป็นดินลูกรังนะคะ อันเนี้ยเหมาะสำหรับทำการเกษตรปลูก ผลไม้มากเลย แล้วก็ตัวหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ด้านนี้นะคะจะติดกับถนนลาดยางนะคะ ถนนลาดยางกว้าง สิบ ล้อสามารถสวนกันได้เลยนะคะ กว้างประมาณ แปด เมตรได้นะคะ แล้วก็ตัวหน้าแปลงที่ดินนะคะ ก็จะมีวิวเขา ด้านนี้จะเห็นเป็นวิวเขานะคะ ที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าทางทิศเหนือนะคะ ราคาที่เจ้าของตั้งไว้นะคะ แต่ละแปลงนะคะ ขนาด สองร้อย ตารางวาค่ะ เจ้าของตั้งไว้ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ราคานี้รวมค่าโอนค่าภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือลูกค้าจะซื้อคู่กัน สอง แปลงก็คือ หนึ่ง ไร่ ราคาก็มาคุยกับเจ้าของได้เลยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินนะคะ ตามเหล่งมานะคะ ตอนนี้นะคะเหล่งมาอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ หน้าแปลงที่ดินอย่างที่เหล่งบอกก็คือจะติดถนนลาดยางกว้างนะคะ ประมาณ แปด เมตร สิบ ล้อสามารถสวนกันได้ ตัวที่ดินจะเป็นที่ดินที่ถมแล้วนะคะ ด้านนี้แปลงที่หนึ่งนะคะ ด้านนี้จะติดกับเพื่อนบ้านที่เป็นบ้านทรงไทยนะคะ สวยๆเลย ทำรั้วแบบสวยงามมาก นะคะ ตรงนี้มีรั้ว แปลงที่หนึ่งด้านนี้หน้ากว้าง ยี่สิบ เมตรนะคะ ขนาด สองร้อย ตารางวานะคะ ยี่สิบ อ่า แนวยาวด้านนี้นะคะ จะเป็น สี่สิบ เมตรนะคะ หน้ากว้าง ยี่สิบ ยาวประมาณ สี่สิบ เมตร ขนาด สองร้อย วา ส่วนแปลงที่สองที่เหล่งยืนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่หน้ากว้าง สิบเจ็ด เมตรนะคะ ประมาณ สิบเจ็ด เมตร แปลงที่สองจะยาวกว่านะคะ จะเป็นลักษณะ อ่า รูปแปลงจะยาวกว่าแปลงที่หนึ่งนะคะ ตัวที่ดินนะคะ อันนี้เหล่งให้ดูหน้าแปลงที่ดินเหล่งจะมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ตัวหน้าแปลงที่ดิน เห็นถนนไหมเอ่ย ด้านในนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลย ตัวหน้าแปลงที่ดิน ลูกค้าเห็นเสาไฟฟ้าไหม นี่เสาไฟฟ้าผ่านตัวหน้าแปลงที่ดินนะคะ นี่ มีไฟส่องสว่างตัวนี้นะคะ ด้านนี้จะเข้าไปทางหมู่สาม จะมีหมู่บ้านอยู่ในนี้ ด้านนู้น นะคะ ด้านวิวเขาด้านนี้สวยงามมาก วิวลูกค้าจะได้เป็นวิวท้องนานะคะ ตรงนี้จะทำท้องนากัน อันนี้จะมีเพื่อนบ้านอีกหลายแปลงเลยนะคะ บางแปลงก็จะขุดบ่อไว้ ปลูกไทรเกาหลีไว้อย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ห่างจากตัวตัวโรงพยาบาลนครนายกเนาะวัดจากโรงพยาบาลนะประมาณห้ากิโล ห่างจาก ตัวตลาดเท่งนะคะประมาณเก้ากิโลนะคะ ห่างจากตัว ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะประมาณแปดสิบกิโลเนาะ ที่ใกล้ๆพิกัดใกล้ๆจริงๆจะเป็นอบต.วังกระโจมนะคะห่างจากที่ดินแปลงนี้ประมาณหนึ่งกิโล หาไม่ยากค่ะเดินทางสะดวกสบายมันเป็นอำเภอเมืองเนาะลูกค้าจะเข้าไปที่ตลาดสดนครนายกก็ได้หาของกินอะไรก็มีได้หมดแล้วก็ถ้าลูกค้าสายทำบุญนะคะชอบทำบุญที่ดินตรงนี้นะคะจะใกล้กับวัดมณีวงศ์ที่เป็นวัดพญานาคสวยๆเลยค่ะห่างกันประมาณสักสามกิโลกว่าๆนะคะก็จะอยู่ใกล้กับวัดมณีวงศ์เนาะ เหล่งพาไปดูเหล่งพาดูสภาพแวดล้อมอันนี้จะให้ดูระหว่าง การถมดินระหว่างแปลงของเรานะคะบ้านเอ่อดินของเราจะเป็นดินสีดำที่เป็นหน้าดินนะคะสีแดงเนี่ยจะเป็นดินเพื่อนบ้านนะคะ ความแตกต่างก็คือของเราเป็นหน้าดินเนี่ยเหมาะสำหรับลูกค้าปลูกทุเรียนเลยเนาะปลูก ผักปลูกผลไม้ได้หมดเพราะว่าทีแรกเจ้าของว่าจะมาทำบ้านสวนนะคะพักผ่อน ยามเกษียณแต่พอดีเจ้าของอยู่ไกลเดินทางก็มาลำบากเนี้ยเขาก็เลยอ๋อ ขายดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยขายเหล่งก็มองว่า สองร้อยตารางวาเจ็ดแสนเก้าตกตารางวาไม่ถึง สี่พัน บาทเนาะตัวนี้อยู่ในอำเภอเมืองด้วย เข้ามาในแปลงให้ โอ้โหเดี๋ยวแอบดูเพื่อนบ้านนะว่าน้ำที่เขาขุดไว้อะใสแค่ไหนนะคะ นี่ น้ำในบ่อเพื่อนบ้าน โอ้ถ้าขุดบ่อเราก็จะได้น้ำใสๆแบบนี้เลย น้ำใสมากๆอันนี้เขาปลูกไทรเกาหลีล้อมรอบเขาน่าจะทำเป็นบ้านสวนเหมือนกันเนาะตรงนี้ ด้านนี้ก็ ไถที่ไว้ทำนานะคะ ยังเป็นธรรมชาติเลยดูบ้านหลังนี้สร้างสวยมากๆอยู่ในแปลง วันนี้อากาศมันไม่ค่อยดีอะค่ะฟ้ามันไม่ค่อยใสจะไม่ค่อยเห็นภูเขาสักเท่าไหร่นะคะ ข้อดีแปลงนี้เนาะไม่มีบ่อเลยเป็นพื้นที่เต็มๆเลย เผื่อลูกค้าท่านไหนมาอยากได้แค่ประมาณสักสอง สองร้อยวาเนี่ยแปลงนี้ก็เหมาะนะคะหน้ากว้างยี่สิบก็เหมาะอยู่ทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ บรรยากาศมีรถสัญจรตลอด ไฟส่องสว่างก็มี หากลูกค้านะคะสนใจ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ หากฟังไม่ทันลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้นะคะ เดี๋ยวเหล่งสรุปอีกทีนะคะ ที่ดิน สองแปลงนี้นะคะ จะมีด้วยกันอยู่สองโฉนด โฉนดละ สองร้อย ตารางวานะคะ สองร้อย ตารางวาเนี่ยเจ้าของขายที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้รวมค่าโอนค่าภาษีนะคะ เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้จะเป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนได้ทันทีนะคะ แล้วก็ตัวที่ดินจะอยู่ใกล้กับอบต.วังกระโจมนะคะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่หมู่สามตำบลวังกระโจม อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ พิกัดง่ายๆก็ ใครมาเที่ยววัดมณีวงศ์ก็แวะมาชมที่ดินแปลงนี้ก็ได้ ขอพิกัดหรือว่าจะให้เหล่งนำชมก็ได้นะคะ หากลูกค้านะคะชอบคลิปนี้นะคะ เหล่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ